สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องOMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยแล้วก็มาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวข่าวสารต่างๆในวงการ K-POP นะครับและในคลิปนี้นะครับสิ่งที่เราจะนำมาพูดนำมาเล่าให้ทุกคนฟังเนี่ยก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการประกาศออกมานะครับสำหรับสมาชิกจากวง BTS นั่นเองซึ่งอย่างที่ทุกคนนะครับได้ทราบข่าวกันมาก่อนหน้านี้แล้วว่ามีสมาชิกของ BTS นะครับได้มีการติดโควิด -19 นะครับแล้วก็ได้มีการเข้ารับการรักษาตัว แล้วก็ทำการกักตัวเพื่อทำให้สุขภาพของตัวเองเนี่ยกลับมาสมบูรณ์อย่างปกตินะครับและตอนนี้นะครับทาง Big Hit Music เนี่ยก็ได้มีการประกาศออกมาแล้วนะครับว่าสมาชิกจาก BTS ที่ติดโควิดนะครับอย่าง RM แล้วก็ Jin เนี่ยตอนนี้ได้มีการหายจากโรคโควิด -19 อย่างสมบูรณ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโดยทาง Big Hit นะครับก็ได้มีการออกมาประกาศให้กับแฟนๆของ BTS เนี่ยที่ติดตามอาการของสมาชิกทั้งสองคนอย่าง RM แล้วก็ Jin เนี่ยได้รับทราบกันนะครับโดยมีการประกาศออกมาว่าเราขอแจ้งให้ทุกคนทราบเกี่ยวกับสมาชิกจาก BTS นั่นก็คือ RM และ Jin ได้มีการหายป่วยจากโรคโควิด -19 อย่างสมบูรณ์แล้วและการกักตัวของทั้งคู่ได้มีการสิ้นสุดลงในวันที่ 4 มกราคมที่ผ่านมาตอนนี้ RM และ Jin ได้รับการรักษาตัวจากที่บ้านเป็นเวลา 10 วันผ่านมาแล้วตั้งแต่ในวันเสาร์ที่ 25 ธันวาคมและในตอนนี้ทั้งคู่สามารถที่จะออกมาใช้ชีวิตตามปกติของตัวเองได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนอกจากนั้นเนี่ย Big Hit Music ก็ได้มีการบอกออกมาต่อนะครับว่าไม่มีสมาชิกคนอื่นๆเนี่ยที่แสดงอาการเกี่ยวกับโรคโควิดนี้ออกมานะครับแล้วก็ไม่ได้มีสมาชิกคนไหนเนี่ยติดโรคโควิดนี้ต่อนะครับนอกจากนั้นนะครับ Big Hit ก็ยังได้บอกต่อว่าไม่มีสมาชิกคนใดเนี่ยแสดงอาการอะไรออกมาเป็นพิเศษเลยนะครับในระยะเวลาช่วงการกักตัวนอกจากจินเท่านั้นนะครับที่มีอาการมีไข้เล็กน้อยแล้วครับแล้วก็ปวดเมื่อยร่างกายตามปกติของอาการในช่วงแรกที่เริ่มกักตัวที่บ้านนะครับแต่ว่าตั้งแต่นั้นมาเนี่ยก็ได้มีการพักฟื้นตัวแล้วก็รักษาตัวเองเนี่ยอย่างเต็มที่จนตอนนี้เนี่ยสุขภาพร่างกายของจินแล้วก็รวมทั้งสมาชิก BTS คนอื่นๆนะครับก็กลับมาแข็งแรงเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยเฉพาะจินแล้วก็ RM ในตอนนี้นะครับที่ได้มีการหายจากการป่วยโควิดเป็นที่เรียบร้อยในสุดท้ายนะครับ Big Hit เนี่ยก็ได้มีการบอกกับแฟนๆว่าขอบคุณแฟนๆทุกคนมากๆที่ได้แสดงความห่วงใยต่อสุขภาพของศิลปินในวง BTS และก็รวมไปถึงเหล่าทีมแพทย์นะครับที่ได้มีการให้การรักษาสมาชิก BTS ทุกคนที่ป่วยอยู่เนี่ยอย่างเต็มที่นะครับจนสามารถเอาชนะโรคโควิด -19 ได้และ Big Hit นะครับก็ยังให้สัญญากับแฟนๆว่าเราจะยังคงรักษาสุขภาพของศิลปินให้เป็นความสำคัญสูงสุดของเราและก็จะปฏิบัติตามอย่างระมัดระวังนะครับเกี่ยวกับแนวทางการรักษาจากองค์กรสาธารณสุขนะครับที่ได้มีการแนะนำมาเนี่ย Big Hit ก็ได้มีการบอกว่าจะปฏิบัติตัวตามอย่างเคร่งครัดเลยนะครับและนี่นะครับก็เป็นประกาศออกมาจากทาง Big Hit Music นะครับที่ได้ออกมาแจ้งข่าวเกี่ยวกับอาการป่วยนะครับของ RM แล้วก็ Jin สมาชิกจากวง BTS นะครับที่ก่อนหน้านี้ก็ได้มีข่าวออกมาว่าทั้งคู่เนี่ยติดโควิด -19 นะครับหลังจากที่ได้เดินทางกลับมาจากต่างประเทศตอนนี้เนี่ยก็ได้พักรักษาตัวและหายเป็นปกติเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับแฟนคลับของ BTS นะครับรวมไปถึงแฟนคลับของ RM แล้วก็จินเนี่ยตอนนี้หายห่วงได้เลยนะครับเพราะว่าทั้งสองคนเนี่ยหายป่วยเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็กลับมาแข็งแรงเป็นปกติเช่นเคยนะครับยังไงนะครับถ้ามีข่าวคราวอะไรเกี่ยวกับ BTS มาอีกเราก็จะนำมาทำคลิปเล่าให้กับทุกคนฟังนะครับตอนนี้เนี่ยแฟนคลับก็สบายใจหายห่วงกันได้แล้วนะครับยังไงก็มารอติดตามนะครับผลงานต่อๆไปของ BTS ทุกคนที่จะปล่อยออกมาหลังจากนี้กันนะครับว่าจะมีอะไรเนี่ยออกมาให้แฟนๆเนี่ยได้ติดตามรับชมให้หายคิดถึงกันบ้างนะครับยังไงก็อย่าลืมนะครับทุกคนมาเป็นกำลังใจให้กับ BTS กันมาร่วมแสดงความยินดีให้กับการหายป่วยของจินแล้วก็ RM ในครั้งนี้กันได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับสำหรับเราอมก K-pop เนี่ยก็ขอแสดงความยินดีกับจินแล้วก็ RM ด้วยนะครับที่หายป่วยแล้วก็สามารถกลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติแล้วนะครับหลังจากนี้ไปก็ขอให้ทั้งคู่เนี่ยรวมไปถึงทุกคนในวงเนี่ยรักษาสุขภาพของตัวเองให้ดีนะครับก็จะได้กลับมาพบเจอกับแฟนๆแล้วก็อยู่สร้างความสุขให้กับแฟนๆไปเรื่อยๆเลยนะครับในตลอดปี 2022 นี้เลยสำหรับคลิปนี้นะครับเราก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ยังไงอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับอมกแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดเรื่องราวข่าวสารกันไม่อย่างนั้นเนี่ยจะนำไปเมาส์มอยกับเพื่อนๆชาวติ่งไม่รู้เรื่องกันนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ครับกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าอย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับทุกคนช่วงนี้เนี่ยโรคโควิดกำลังกลับมากันอีกครั้งแล้วก็โอไมครอนเนี่ยค่อนข้างที่จะอันตรายมากๆเลยอย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับสวัสดีครับ